ตั้งแต่แม่นกกระจาบกับพ่อนกกระจาบได้ออกจากขวดหนวดเข้าวฤาษีพ่อนกกระจาบกับแม่นกกระจาบน่ะก็มีความสุขดีเอจ้า
จ้า ป้ามื้อนี้แม่นกกระจาบก็เป็นช่วงเป็นยิ้มยิ้มหัวหัวแท้ดีใจอหย่างล่ะน้อง
ดีใจละเนาะ
ดีใจที่ได้เห็นลูกแล้วแม่นบ่
จ้าสิไปนั่งฟักไข่อยู่ใน ทั้งผุน
มัดเถอะ
สิไปฟักไข่
จ้า
เอาคือฟักแต่หลายมือแล้วมานั่นบ่แท้เดียวนี่
โอ้ยอย่าว่าแต่เพิ่นฝากหลายมือ
ก็หยัง
นี่แม่นกโกนี่ท้องมา10 เดือนบ่ท่านออกจักเกือจักสิว่าความใด
เอา
ให้พี่น้องเบิ่งกันนะป้าด
เออ
แม่นทองนกหรือทองหยาง10 เดือนนั่นบ่มีดอกทองนก10 เดือนนั่นน่ะ
เอ๊ะหรือฉันไปลักซึ่งกระไดโนเสาร์เหรอ
โอ้ยเว้าไปทั่ว
เอ้ยได้จักฟองเอาอยู่ในนั้น
อุ้ยนับบ่นี่ประมาณ300กว่านี่แหละ
ป้
โอ้
ยี่หลี
าด
นกโก
อันใดล่ะนก
อย่าขอดไข่ออกมาเด้อ
เป็นจังไหนเนี่ย
แม่นขอดออกมากับบ่ยื่นดอก
อ่ะมันเป็นจังไหนคือว่าเป็นตานาตะนกตกใจแท้เหรอ
มันสิยื่นได้จังได
เป็นจังไหนคือวางสัน
ถ้าข้อว่าแม่มันเป็นกระเทยออกมามันก็สิเป็นตะไลตังตัวไข่ก็ได้
ว้ายคุณพระคุณเจ้ามาบอกว่าจัดเอาจังซี่ซะเป็นกำลังใจให้แม่นกเนาะเดี๋ยวจะไปซ่องไข่ให้เบิ่งกันแต่นับไข่ไม่จักฟ้องจังหยังเบิ่งกัน
จ้า จ้า
เอา
เอ้ยจ้า
โอ้ย
ไม่หยัง
แล้ว ไอ้ขอดกับไอ้หลอด เพิ่นคือนานมากแต่เพิ่นไปใส
เพิ่นกลับไปหากินกับพ่อนกนั่นดิแม่นก
โอ้เพิ่นไปน้ำกันมันบอ
ไปน้ำกัน <laughs> เพิ่นสิหาแนวอาหารอันโอช้าไม่ ตายตายหา
นกโย
อีหยัง
ใครนี่ผู้ใดเอาจะมาตุ่มใครไปคักไว้แน่แท่นี่หือ
ว่าเป็นแต่งานผีท้องลูกนิมิตเนาะเนี่ยเนาะ
ปาดวิ อันฟังนี่ติดใครติดเหลี่ยมจังซี่แสดงว่าบออกมานี่บ่แม่นตัวผู้เด้นี่
มันเป็นตัวอย่างนี้นี่
มันต้องเป็นตัวแม่
ตัวแม่
แม่น
ว้ายขัดตัวแม่ต้องเป็นสีชมพูอันนี้สีเหลืองนั่นมันเป็นตัวแม่อย่างเดียว
ไม่อย่าง เอาคันสีเหลืองนั่นมันเป็นสีหยังล่ะ
มันต้องเป็นตัวเกบ่ตัวเกกับตัวกระเทย
ว้าย
โอ้ยว่าให้ลูกให้หลานไปทั่วทีบทั่วแดนหลาย
แต่เราเนาะมีหลายตัวเนาะนี่เนาะ
ดอน
อุ้ย ไม่หยังพี่
มาแล้ว
ว่าเจ้าคือมา
มาแล้วได้หยังมือนี้หยังไม่น้องกินล่ะ
บ่หมานดอก
เอาคือว่าจังสัน
ได้แต่หนอนหาง
โอ้ เมื่อใดก็กินแต่หนอนหาง
โก้
เอาขวาด
ย พี่มาแล้วโก
ป้าดไปตาเสื้อสอนเจ้าได้ยังไม่น้องกินทีเนี้ย
สิกินอยู่บ่ล่ะ
กินแล้วนะ
พยาธิตัวตืด
โอ้ยตายห่า
มันหาบ่ได้อีหลีน้องเอ้ย
บังหันพักกันทำนายใครบัดนี้
เพียงจะบ่จอยตาย
ทำนายใคร
ทำนายไข่
อุ้ยผู้เจ้าเชี่ยวชาญที่กันเรื่องทำนายใครเนี่ย
ฟาดโถเนี่ยนกโกแล้วเชี่ยวชาญคืออย่างนี้กันเรื่องทำนายน่ะ
เธอจะรู้อะไรเธอจะรู้เรื่องไข่เฮาสองคนนี่ทำนานยิ่งหนักเป็นบอนกดอน
สะอ่อนเนาะแม่นกตัวน้อยๆไข่มาหน่วยใหญ่แท้
โอ้ยหลายหน่วยหลายหน่วยห้องกัน
บัดนี้โยโกะตัวใหญ่ๆคือไข่น้อยแท้
อันนั้นใครว่าเป็นตามกรรมพันธุ์ดอก
บ่
เออ
ใช่แต่เบิ้งไข่กูให้แน่มันเป็นตัวผู้คือตัวแม่
โอ้ ย ใครเจ้ามาเตะเบิ้งหยังคักแน่แท้
เออ
เบิ้งไปมันก็มีแต่เดียวตอนนั้นนมเนาะ
แมน
ไม่หยังไม่หยังไม่หยัง
บ่สังฆังกัสสรนังคัจฉามิเท่านั้นว่า
เอ้ย
อีห่านี่ว่าปานเห็น
แม่นก
จ้า
ในใจอยากได้ลูกเป็นตัวผู้หรือเป็นตัวแม่หลาย
ได้เบิดนั่นล่ะแม่
ได้เบิร์ด
จ้า
แต่ว่าใหญ่เบิ้งซ่อเบิ้งแล้วอยู่นี่7 8ไข่อยู่นี่บ่มีดอกตัวผู้มีแต่ตัวแม่
คือว่าจังสัน
คือว่า
เอากระเบิ้งในเปียงมึงจะผูกบัวไว้อ้อมไข่อยู่มึงจะเป็นตัวผู้ได้จังใดเดียวนี่
เออคือว่าขันมันออกมามันก็แดกกันเองนั่นล่ะคือว่าตัวแม่กัน เอ้าเอ๊ะ
มัน
เลยก็ได้
พอนกคือนั่นมาจะเป็นจังไดที่นี่
เอ้าเอ้าคือไปน้ำกันอยู่คือบ่เห็นกันเฮาก็ได้
น้ำกลนมา
แม่นติ
เพิ่นว่าเพิ่นออกไปไก่เด้เอื้อย
โอ้บ่แม่นได้หลายบ่
แม่นบ่
ออกไปไกล
เพิ่นออกไปหากินไก่ไก่เพิ่นว่า
เอาให้แม่นกเขามาฟักไข่สมุเจ้าอย่าบอกให้แม่นก
มาฝากไข่สัก
เออ
กไข่ซะ
ก่อนเดี๋ยวจะเป็นกำลังใจให้อยู่นี่นะแม่นกเด้อ
ถ้าสั่นกับฝากไข่
จ้า
แต่เฮาไปหาอาบน้ำเนาะ
หมูใหญ่สิไปเป็นต้นทางให้เด้อ
จ้าเอื้อย
ในขณะนั้นผู้ฟังเอ๋ย นางนกกระจาบ ก็ได้ทำหน้าที่กกไข่ เพื่อสิได้เป็นแม่ของนกกระจาบในขณะนั้น ก็เหมือนมัจจุราชที่หมายมาเอาชีวิตของนางนกกระจาบ ในตอนนั้น ไฟในพานล่าใหม่กลางไพ่ไปเท่าทัวผู้ฟังเอ๋ยนกกระจาบตัวผัวเพิ่นกระห้องอินอ้อยค่อยเอิ้นถ้าเบิ่งกัน
เมียจ๋า
แต่ว่าในมือนั้นเกิดไฟป่าล่ามลุกกระจาบผัวปลุกเมียให้ลุกหนีอย่าล่อชา
เมียจ๋า เมียจ๋า
ผัวจ๋า
เมียจ๋า
ผัวจ๋า
ไปไปไปโอ้โห
ลุกเร็วลุกเร็วเมียจ๋า
ผัวจ๋าเกิดหยังขึ้นผัวจ๋า
ตอนนี้ไฟป่าลามใกล้หัวทางเราแล้วเมียจ๋า
ฮะ เขาสิเฮ็ดจังไดล่ะจ๊ะผัวจ๋า
ไป
ไอ้ว่าผมมาเฝ้านี้กับทองเมียจ๋าป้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 า
ไป
หนีจังไดล่ะลูกของเขาล่ะผัวจ๋า
ไป
ลูก ลูกลูกเห็นจังไหนไอ้
ไป
เสียวไหม
โอ้ย
โอ้ย
มันบ่แม่นแนวเฮ็ดง่ายพะนั้นหาเว้า
เห็นจังไหนนี่ไอ้กวาดเห็นจังไหน
กะสีเอาคือเพิ่นว่านั่นล่ะ
โอ้ยนะ
โอ้ย เมียจ๋า ลูกลูกเขาจะหาไหมจะเมียจ๋าป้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 า
ตอนรับมาแล้วตอนรับไปเลย
เมียจ๋าถิ่มลูกบ่ได้ดอกจ้ะผัวจ๋า
เอา เห็นจังไหนเมียจ๋าภาษาเขาจะตายดิเมียจ๋า
ฮอนฮอนบ่ไหว
ให้ผัวจ๋าไปโลดเมียจ๋าจะอยู่กับลูกอยู่นี่ เมียจ๋าบ่อาจจะถิ่มลูกไปได้ดอก
เมียจ๋า มาป้าป้าป้ามาออกแล้วเมียจ๋าป้าป้า
เมียจ๋าบ่ไป ถ้าเขาถิ่มลูก แล้วต่อไปเขาสิกล้าเอิ้นเจ้าของว่าพ่อกับแม่ที่ผัวจ๋า
เมียจ๋า ผัวยังไม่อยากตายมีเมียจ๋า
บ่ได้ดอก
ป้าป้าป้าเมียจ๋าป้า
เมียจ๋าบ่อาจจะถิ่มลูกไปได้
เมียจ๋า
ผัวจ๋า ลืมและบอ ลืมคำสัญญาของเฮาและบอ
ไอ้ยังไม่อยากตายมีเมียจ๋า คันสั้น อย่าว่าไอ้ผิดสัญญานะเมียจ๋า คันน้องมาไปนะ ไอ้ไปก่อนนะเมียจ๋า
ผัวเอ้ยขึ้นมา เมียก่อนอายไฟป่าแห่งลำมาไกลเจ้าคือไปไกลเมียวังเวอ ลูกยังเป็นไข้ค่อยไปบ่ได้ย้อนใจ บ่ดำผัวเอ้ยขึ้นมาก่อนนั้นคำเบาต่อกันลืมมันแล้วบ่ ผัวเอ้ยเสียแหงเมียเคยเสือเจ้า สาบานสิยอมเป็นเท่า ก่อยและเจ้าสิบ่ทิมกัน บัดไฟลำไกลบัดทิมป่าเมียฟักไข่ในหังผัวเอ้ยโทษเจ้าใจดำคอยขอจำขอตือใส่ใจ สาธุเด้อก็ลูกร่างกายมอดดับ ขออธิษฐานจิตไว้ เกิดชาติใด พบใด ไปนา หากเป็นผู้ชายบ่ขอจะเว้ากับไผกะยา คนบ่รักษาสัญญาบ่ปรารถนาบ่ขอเว้านำอีกผัวเอ้ยผู้เคยสาบานไว้นั้น เคยสาบานให้มันเป็นไฟ ให้ไฟใหม่มันตายข้าเมียกับอายกับใครในหัง เกิดชาติไหนเป็นหยังกะสร้างผู้ชาย ยัง บอกขอเว้าน้ำอีก สาธุเด้อ ก่อนไฟ สิไหมลามผู้ขากับลูก ขอตั้งจิตอธิษฐาน ต่อดินและฟ้า ผัวผู้ขาเคยสาบานไว้ สิขอตายน้ำกันนั้นก็ลืมคำนี้บ่เศร้า ป่าเมีย กับใครอยู่ในห้อง เกิดชาติใดพบใดก็อย่าให้พ่อผู้ชาย ผู้ขาบ่ขอเว้านะผู้ชาย ลูกจ๋า
ผู้ฟังเอ๋ย อันนี้จากกระจาบหน่อยได้ฟักไข่ตายข้าหั่ง
เมียจ๋า
ผัวผู้หวังหนีไปหลีกไฟบ่มีผล
ผัวผิดไปแล้วเมียจ๋า
ไปจนมุมไม้ไฟใหม่ตายตามกันคือเก่าคำสาบานที่เก่าเอา
เมียจ๋าอยู่ไส เมียจ๋า
ศักดิ์สิทธิ์แท้หักแน่นอน
เมียจ๋า อยู่ใส่เมียจ๋าผัวผิดไปแล้ว แม่นยังบังตาพาให้ใจอายมืดมอง ทิมเมียนี้เอาตัวรอดทิมคนเคยบอกสิตายห่วมกัน สาบานกันไว้แม่นเกิดเหตุภัยสิบ่ไกลห่าง ไฟป่าบัดมาไกลหังปัดทิมเมียนั้น ให้ตายกับใคร เลี้ยวคืนหลังเห็นหังเคยอยู่คู่เจ้า ไฟป่าไม่กลายเป็นเท่าอายผิดต่อเจ้า เว้าสิตายห่วมกันอายบอกก่อนนี้สิคืนกลับไปให้ไฟไม่รางขอตายตามเมียใครนั้นดังคำสัญญา สา บานเอาไว้ เมียจ๋า ผัวนั้นผิดต่อเจ้าคำเคยว่าสัญญาใจ เกิดเพศภัยสิยอมตายอายพัดหนีป่าเจ้า แน่ไม่ทางเขาเคยสนไฟเผาจนกลายเป็นเทา น้ำตายพังยาวสังเจ้าของสัวหายใจสั่นเห็นแก่ตัว ตาเบิ่งว่ากลัวยานบ่สมเกิดชาติน้ำใจ อายเขาบินกลับไปไฟเผาตายน้ำเจ้า ขั้นบุญเฮายังเหลือนั้นเกิดชาติใดนั้นกายา อายเขาเป็นครูเจ้าเคียงข้างทุกชาติไป เมียจ๋า ถ้าผัวก่อน โอ้
กระจาบกระจาบยา ยากระจาบยายากระจาบยา
โอ้ ตายแล้วกระจับผัวเมียตายแล้ว